อ่ะกราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับขออภัยนะครับ มีอาการเจ็บคอคุณพ่อคุณแม่นะครับมื้อนี้แอดที่ได้มีอาการเจ็บคอนะครับต้องขออภัยนะครับ มาผมมาเจอกันซ่าแน่จักน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับกับเวลา สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีนะครับก็คือห้าโมงเช้านะครับเจ็ดนาทีสิบเอ็ด นาฬิกาเจ็ดนาทีครับมาผมมาเจอกันสายแน่จักน้อยคงบ่ว่ากันนะครับคุณพ่อคุณแม่ มาซาดีกว่าบ่มานะครับ เอาครับมาในคลิปนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางนะครับสายผู้กองนะครับมาให้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ ตัวเลขแนวทางสายผู้กอง นะครับมาทางสายคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้ นะครับแอดวิไลได้นำเสนอ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับ ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะให้เบิ่งสายผู้กอง นะครับ บนแตกห้าหกสาม ความซิวเฉียดนะครับคุณพ่อคุณแม่นี่คืองวดที่ผ่านมา แอดวิไลลงให้วันที่สิบนะครับนี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับลงให้วันที่สิบสายผู้กอง น่าเสียดายบอนะครับ เอฟ ซี บน บนแตกห้าหกสามนะครับ บนแตกห้าหกสาม แต่สายผู้กองครับห้าสามห้าสี่เฉียดแต้มเดียวอเล็กวิ่งห้านะครับ น่าเสียดายนะครับแนวทางชุดบนแตก ห้าหกสาม ห้าหกสาม น่าเสียดายนะครับคุณพ่อคุณแม่เฉียดแค่แต้มเดียวนะครับ ห้าสามหกสาม นี่คือแนวทางของสายผู้กอง งวดที่ผ่านมานะครับสิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เอามือนี้นะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับเอาคุณพ่อคุณแม่รอติดตามกัน เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับใส่เวลาบ่โดน <coughs> ขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าถือว่าอาการหนักนะครับเพราะว่า อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับลมแห้งนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าอาการลม ถือว่าลมแห้งพอสมควรเมื่อคืนนี้นะครับ อ่าครับเริ่มจาก อ่าเข้ามา เบิ่งน้ำกันอย่าใส่เวลาเขียนบโดดนะครับสายผู้กอง ถือว่าได้เร็วนะครับคุณพ่อคุณแม่งวดนี้ ครับมือนี้วันที่ ยี่สิบนะครับมือนี้วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบวันพฤหัสบดีนะครับ สายผู้กองนะครับ หมึกด่านหนึ่งแห่งนะครับ สายผู้กอง สายผู้กองหนึ่งเมษายนครับ หกแปด เริ่มจาก บนนะครับ <coughs> บน แยกบนแยกล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ เด่นมาที่ ศูนย์กับเก้านะครับเด่นบนเด่น ศูนย์กับเก้า เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ศูนย์กับเก้า ครับจับคู่ครับสำหรับบน มีสองคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ครับนี่คือบน ต่อไปเป็นล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ <coughs> เขียนตามเลยนะครับ ล่างคือ ล่างเด่นหกนะครับคุณพ่อคุณแม่ ล่างเด่นที่หกนะครับ เด่นหกเม็ดเดียว อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เด่นหกเม็ดเดียว ล่างนะครับเบิ่งให้ดีจับคู่ครับ สำหรับล่างครับจับคู่มี หกสอง หกแปด สองคู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ สองคู่นะครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับ อ่าแคปหน้าจอกันเลยนะครับ นี่คือ ของเก่าของใหม่นะครับ เอาให้ดู <coughs> คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี ระหว่างของเก่ากับของใหม่นะครับเฉียดชิวนะครับของ อ่าเก่านะครับ บนแตกห้าหกสามนะครับแนวทางจับคู่ของ สายผู้กองห้าสามนะครับเฉียดแต้มเดียว ครับมือนี้ลงให้วันที่ อ่าลงให้วันที่ มือนี้วันที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ นี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ระหว่างของเก่ากับของใหม่นะครับเบิ่งวันที่ให้ดี นะครับงวดนี้นะครับ <coughs> เด่นบนศูนย์กับเก้านะครับ ศูนย์กับเก้าจับคู่ครับมีศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ห้านะครับล่างฟันมาที่ หกเม็ดเดียวนะครับจับคู่คือ หกสอง หกแปดนี่คือสายผู้กองนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับเป็น เอฟ ซี ของแอดวิไลยางเหนียวแน่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้คุณพ่อเซียนสีเทพนะครับ ที่นำตัวเลขแนวทางของสายผู้กองนะครับ มาให้แอดวิไลได้นำเสนอนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับกำลังแรงใจทุกๆภาคส่วนนะครับเพราะว่าจะเป็นกำลังแรงใจให้คุณพ่อเซียนสีเทพ เพราะว่าจะเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางแอดวิไลนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เป็นอย่างสูงนะครับอาสำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป นะครับคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ